เก้าอี้มันเบี้ยวแล้วตอนนี้ <laughs> ก็ขออนุญาตจัดเก้าอี้ให้ตรงได้ไหมคะเดี๋ยวเราเก็บภาพเป็นที่ระลึกนะคะโอเค
อันนี้เป็นทีมงาน
เอาป้ายมาน้องพี่มา
อันนี้
ขอเรียนเชิญทุกท่าน
คน แพ็คคนเดียวใช่ไหมคะ 2,000 ถุงแพ็คคนเดียวหรือเปล่า
ขออนุญาตนะคะมีเอาอันนี้มาค่ะ
โอเค
ยืนข้างเก้าอี้
อันนี้จะเป็นทีมงานที่ช่วยกันเนาะทีมงานน้องๆทวีกิจทุกท่านนะคะนี
ขออนุญาตเปลี่ยนไปยืนข้างเก้าอี้ของตัวเอง
่ช่วยกันส่งถุงปันน้ำใจ
นะคะ ด้านเดียวกับคนด้านหน้า
ให้ทุกหมู่บ้านเนาะเท่าไหร่นะ 204 หมู่บ้านใช่ไหม
ได้เห็นไหม
นี่ขอบคุณทุกคนนะคะอิ่มบุญด้วยกันนะคะโอเคค่ะประมาณนี้นะคะ
ยืนด้านซ้าย ยืนด้านซ้ายเหมือนท่านกำนันนะคะ
ก็
ยืนด้านซ้ายค่ะของเก้าอี้ตัวเอง
อะไรคะ อ๋อถ่ายรูปด้วยเหรอโอเค
เรียนเชิญคุณพ่อ
หน้านิ่งมากเลยหน้านิ่งมากเลยได้แค่นั้นใช่ไหม หมดแรงหมดแรง
เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญค่ะทุกท่านมองให้ตรงคนข้างหน้านิดนึงนะคะ
ก็จะเป็น กำลัง มอบถุงยังชีพนะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยว
มองให้ตรงคนข้างหน้านิดนึงค่ะ
ผู้แทนแต่ละหมู่บ้านนะคะ ก็จะเดินทางเนาะไปรับ
โอเค
ถุงยังชีพส่วนที่เหลือนะคะก็
เราจะ
จะอยู่นะคะบริเวณประตู5ศูนย์อาหารนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะขออนุญาตพาลูกค้าดู ถุงทั้งหมดเยอะมากนะคะ 2,130 ถุงนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตเดินแป๊บหนึ่ง นี่ จะเป็นทีมงานรอแจกอยู่ตรงนี้นะคะ เหนื่อย เปิดกล้องอยู่ เปิดกล้องอยู่ จะเป็นพี่ต้นนะคะ นี่พี่ต้นจะคอยปล่อยใช่ไหมคอยปล่อยของนะคะนี่ปล่อยอะไรนะปล่อยของของคืออะไร ทีมงาน ทั้งหมดเท่าไหร่นะ2,130 ชุด ใช่ไหม นะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็น จำนวนทั้งหมดนะคะ เอ๊ะ น้ำอยู่ไหนต้น น้ำที่เป็น ตรงนู้นเหรอ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทีมงานพี่โอนะคะ ลงทะเบียนเมื่อเช้านะคะน่าเหนื่อยหน่อยนะคะ <laughs> ไหวไหมไหวไหมไหวเนาะไหวเนาะ หิวข้าว ก็จะเป็น อันนี้เป็นจำนวนเขาเรียกว่าถุงปันน้ำใจทั้งหมดนะคะนี่รอ แจกจ่ายให้กับพี่น้องทุกหมู่บ้านนะคะนี่น่าเหนื่อยน่าเหนื่อยน่าเหนื่อย
หนึ่งสอง
ประมาณนี้นะคะ
สอง
ขอบคุณลูกค้านะคะ
หนึ่งสองโอ้
อันนี้จะเป็นจุดปล่อยของนะคะ
สอง
ดูแลโดยคุณวีระนะคะนี่
เสียบ เอาชอบผู้ลางเอามาผู้ลง
ลูกค้าที่อยู่ด้วยกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะบรรยากาศงานนะคะ
โอ้ ยโค้งก็ได้
มอบถุงปันน้ำใจนะคะที่ห้าง Taweekit Supercenter นะคะนี่ประมาณนี้ โอเคค่ะลาลูกค้าทุกท่านนะคะไปแล้วค่ะยังไง อย่าลืมนะ ก็ ฝากถึง คุณลูกค้าทุกท่านที่เขาเรียกอะไรนะได้รับถุงปันน้ำใจใช่ไหมป๋ามีอะไรฝากหน่อยไหม ถุงปันน้ำใจ
ถุงปันน้ำใจ
ป๋าพูดอะไรหน่อยเรายกขึ้นเร็วๆจากใจทวีกิจเนาะใช่ไหมนี่
โอ้ยพูดโอเค จากใจทวีกิจนะครับ
อะไรอีกคะ
47 ปี
47 ปี
ที่เคียงข้างกันจากใจ
ที่เคียงกันใช่
ขอขอบคุณจากใจทวีกิจ
ขอบคุณนะคะ
โอ้ยหนอวิ่งอย่าบอกอะไรมาเล่าตัว
โอเค เอา <laughs> โอเคค่ะประมาณนี้ค่ะลูกค้า ยังไงขออนุญาตปิดกล้องลาไปก่อนนะคะแล้วก็ ดีใจกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะคะที่ได้รับถุงเนาะ เยอะนะป๋าข้างในมีอะไรบ้าง
เจ็ด
เยอะเยอะเยอะมากหนักมากนะคะโอเคค่ะลาไปก่อนคุณลูกค้าฝากติดตามพวกเราเรื่อยๆนะคะลานะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
มาถึงใจนะ ลำโพงอะไร